Possible ถ้าไม่มีอะไรออกมานี่ฮาเลย
อะไรวะ
อันนี้ลืม
อ่านถูกคาถาผิดไปว่าเมื่อกี้ผม
อย่าบอกนะพี่ยงจะกระโดดออกมา
เขาลืม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เมื่อกี้ผมท่องผิดจริง
เขาลืมเชื่อมบลูทูธไปฮะ
Bluetooth device บางอย่าง
เพื่ออะไร
พี่รันทำอะไรอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยตกใจ
เฮ้ยเงินหน้าเรา ไอ้ไม่ใช่เงินขอโทษ
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้เป็น
โย่
ไปซื้อซื้ออะไร
Yo that's my face
โอ้ so handsome เฮ้ยขอจุดดิอุ้ย
อ๋ออยู่นี่โอ้โห
หาหน้าตัวเองไม่เจออะ
ช่วงนี้น่าจะกินเยอะไปหน่อย
ผมว่างั้นแหละ
ในรูปเนี่ย
เอาจริงเมื่อกี้ ตกใจตกใจมาก ตกใจจริงๆครับผม
แจ๋วแจ๋ว
ไม่มีใช่ไหมเนี่ย
เขาบอกว่า
อยากรู้
นี่ไงเซอร์ไพรส์
ฟังด้วย
ไอ้บ้าโคตรหล่อ